สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วนะจ๊ะ เสียงหายไปแล้วฝากรอยรักไว้กับเกาหลีเรียบร้อยนะจ๊ะอ่ะเป็นคลิปที่หลายคนรอคอย ฉันก็รอเหมือนกันเพราะฉันอยากจะไปช้อปปิ้งเป็นตลาดค้าส่งนะคะ ของประเทศเกาหลีเขาค่ะ ชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าตั้งอยู่ตรงธงแดมุนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6-7 ตึกเลยนะคะ สามารถเดินทางได้แบบนี้ เดี๋ยวแปะไว้ให้ เพราะว่าน้องแนนก็เดินทางไม่เป็นอธิบายก็คือทำไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวบอกไว้ให้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดใครมาก็คือพลาดไม่ได้ไงก็ต้องไปช็อปที่นี่เท่านั้น เป็น feel moment แบบคล้ายๆแพลตินัมบ้านเรา ประตูน้ำบ้านเฮาอะไรเงี้ย เวลาจะซื้ออะถ้าอยากได้ถูกๆก็ต้องซื้อหลายตัวเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ไหนๆจะไปช็อปแล้วอยู่เกาหลีแล้วนะคะ เราก็ต้องแต่งหน้าเทรนด์เกาหลีนิดนึง เป็น feel แบบลงกันแดดแล้วก็ลงรองพื้นแบบ SPF แน่นๆหน่อย เพราะว่าที่เนี่ยถึงอากาศจะเย็นแต่แดดแรงมากนะจ๊ะ อ่ะไหนๆวันนี้จะต้องเดินเยอะเจอแดดเยอะนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เลย
อีอีแตงโมซิต้า
เป็นรุ่นแบบซองคือดีมาก พกพาสะดวกมาก แล้วเป็น 7 ใน 1 ตัว EE Cream ตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดได้เลย คือเขามี SPF 50 PA 2บวกนะคะ นี่นะคะดูแล้วก็พอทาเสร็จวนเสร็จใช่ปะ นางจะแตกตัวเป็นน้ำหน่อยๆ นี่ ผิวเนียนทันทีเลยเนี่ย พอเกลี่ยปุ๊บ คือแบบเข้าสู่ผิวหน้าแบบนี้เลยทุกคน คือเลิศมาก ดู โอ้โห ผิวฉ่ำแบบเกาหลีเลย แม่เอาไงอะและนี่คือข้างที่แม่ทา เห็นเลยว่าแบบ ออร่าหน้ามันขึ้นน่ะ แล้วตัวเนี้ยคือใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย แล้วถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าแบบพี่สาวแนะนำน้องสาว เป็นแบบ sister ที่แท้จริงอย่างนี้ เพราะวันนี้แนนก็จะมาแนะนำทั้งตัวกันแดด แล้วก็ตัวรองพื้นที่เลิศที่สุดนะคะ ที่สำคัญคือวันนี้จะแนะนำ trick เสื้อการเลือกเสื้อผ้าด้วยเป็นแบบพี่สาวแนะนำน้องสาวตลอดไปโอ้โหเกาหลีแล้ว เอาจริงว่าวันนี้ไม่แต่งหน้าก็ยังได้ทาแค่แบบ
ซิต้า
ก็แบบออกไปเลยได้ เนี่ยเกาหลีเขาทำตัวกันอย่างนี้นะ และแนนก็ต้องใช้ตัวรองพื้นแตง
ซิต้า
ค่ะคู่กันเลยเป็น 6 ใน 1 ตัวนี้คือเลิศมากพี่สาว ตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะ เกลี่ยง่ายมาก นี่คือยังไม่มีฟองน้ำนะ ใช้นิ้วเกลี่ยคือเลิศมากเธอ ตรงนี้มีรอยแดงรอยสิว โอ้โห ปกปิดไปเลย พอลงไปแล้วครึ่งหน้านะคะ ทุกคนค่ะ หน้าคือแบบเนียนผ่องออร่าขึ้นมากเลยทุกคน แล้วถ้าเกิดแบบแนนมี trick นิดนึง ใครต้องการความหน้าแบบกระจ่างใสแบบออร่าเวอร์ๆเลยอะให้เอาตัวกันแดดนะคะ ผสมกับตัวรองพื้น ผสมกันเลยนะ mix เลย สีจะแบบยิ่งออร่าเข้าไปใหญ่แล้วแบบพอทาลงไปปุ๊บก็คือยิ่งเด้งเข้าเลยอะแต่อันนี้แนนรู้สึกว่าผิวอะเข้ากับสีผิวนั้นมากเลยอะเฮ้ยดีอะ และตัวรองพื้นนะคะเลิศตรงที่ว่าเขามี SPF 50 ด้วย คือดีมาก ป้องกันแสงแดดอย่างแท้จริงค่ะ หน้าดีมาก เนียนมาก และคือนันชอบความ glow ของเขาอะเนี่ย ความฉ่ำ glow แต่ไม่เหนอะหน้าเลยอะเลิศ เอาจริงเดี๋ยวจะผสมให้ดูว่าถ้าเกิดใช้ตัวกันแดดนะคะ ผสมคู่กับตัวรองพื้นเลยอะจะช่วย drop สีรองพื้น นี่ผสมนี้ ผสมวนเข้าไปเลย ก็จะได้อีกโทนหนึ่งเลยนะคะ แล้วเป็นแบบซองราคาย่อมเยาวเธอ คือแบบเลิศมาก สีนี้นะเดี๋ยวจะได้ดูสีจริงเขาเป็นสีนี้ นี่ อันนี้สีจริงจากซอง อันนี้ผสมจากกันแดด ก็คือสีมันจะต่างกัน1เฉด คือเลิศมากค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแนนก็อยู่บนรถแล้วเรียบร้อยนะคะ สมาชิกของเรา เดี๋ยวอีก2คนมาอีกคันหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปฮงแดมุนตึก A PM เป็นตึกแบบค้าส่งโดยตรงเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเขาเปิดตั้งแต่ตี 5แล้วค่ะ จนถึงแบบช่วงเย็นเลยประมาณ2 ทุ่มนะ เดี๋ยวจะให้ไปดูว่ามีเสื้อผ้าอะไรบ้างแต่แบบเพราะเรื่องเสื้อผ้าคือเราเต็มที่ เดินทางวันนี้ก็คือนั่งรถแท็กซี่นะคะโบกรถแล้วก็บอกเขาเลยว่าไปที่แห่งนี้ Today close open วันอาทิตย์ เริ่มแล้วค่ะ บอกแล้วเหมือนแพลตินัม เริ่มแล้วจ้า เอาตัวไหนดีจ้า เฮ้ย เกาหลีมากพี่สาวเอาตัวนี้ตัวละ10,000ก็คือ300นี่อุ้ยเสื้อคลุมตัวนั้นน่ารัก เสื้อคลุมตัวนี้เป็นชั้นสุดๆ น่ารักมากๆ อ๋อ นี่ราคาอยู่ตรงนี้ ราคาอยู่ตรงนี้ อ๋อ จาก 70,000 เหลือ 43,000 43,000 น่ารักมาก Open Sunday อ่ะ
ตลกมาก
คือเราตามหาเพื่อนกัน มาแท็กซี่คนละคันนะคะ
ใช่ แล้วขวัญลงตรงนี้ ตรงนี้เลย แล้วก็จะเห็นตึก APM Place ใช่ปะแล้วก็โทรหาอีแนน แนนฮัลโหลมึงอยู่ไหน มึงอยู่หน้าตึกไหน เนี่ยกูอยู่หน้าตึกฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล APM ฮัลโหล APM หน้าตึกไหนมึงถ่ายมา ฮัลโหล APM ตรงไหน ไม่ มึงฮัลโหลสัญญาณไม่ดีเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล APM กดวางมึงอยู่หน้าตึกไหนนะหันไปดูปุ๊บ อ๋อ
อ๋อ นั่นไง
ฮัลโหล APM
ฮัลโหล APM อยู่นู่น
โอเค
อ่ะไปช้อปปิ้ง
วันนี้ฉันดูสุด
ฮัลโหล APM ค่ะ มันหายไปเยอะมากทุกคน
บิ๊กไซ
คือแบบตอนที่นั่นเคยมาแบบ 4-5 ปีที่แล้วว่ามันแน่นกว่านี้เราเสื้อผ้าน่ารักมากๆอ่ะ อ่ะขึ้นไปดูชั้น2ให้โอกาสน้องก่อน เราก็พยายามตามหาให้นะทุกคน จริงๆคือทำ research มาแล้ว ตึกเสื้อผ้าแพลตินัมเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้อยู่ทุกคน มีความแบบน่ารักอยู่ แต่ต้องมาดูว่าแบบจะบัวจะปังไหม เนี่ยใส่เซ็ต match look อย่างงี้เสื้อไหมพงไหมพรมแบบนี้ เอาจริงนะทุกคนคือที่เนี่ยแบบเจเลงรับไปเยอะมากจนงงเลยอะแล้วก็เหลือแต่เสื้อผ้าที่แบบเกาห่วงแงกๆอะก็เลยไม่เป็นไรไหนอยู่กับแนนสาวนักช็อปเดี๋ยวพาไปชั้นใต้ดินตรงแบบแหล่งเลยรถไฟคือแบบเต็มไปหมดเลย
รถไฟใต้ดิน
แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเจเลงจะรับไปแล้วอีกหรือเปล่า แต่ยังไงแล้ววันนี้ฉันก็ต้องได้ช้อปปิ้งแต่ว่ายังโชคดีที่แบบผิวหน้าเด้งออร่าสุด พักเบรกจากการช้อปปิ้งนะคะ ก็มา eat eat ซะหน่อยค่ะ ไก่ทอดนี้อร่อยมาก ต๊อกนี้ก็อร่อยมาก และแล้วเราก็ขึ้นมานะคะที่รถไฟค่ะ ใต้ดินเพื่อนั่งเดินทางไป Express Bus Terminal นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องได้ช้อปปิ้งค่ะ ผู้คนมากมายแออัดสุดๆ
เป็นรวมคนแล้วนะ
เอางี้ปะล่ะ ถ่ายแบบ uncut เย้ เดินมานะคะ แล้วก็จะเจอตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดินลงไปเลย ตรงนี้ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งกันนะคะ โอ้ยสุดลูกหูลูกตาเลย ทั้งสองฝั่ง เดินฝั่งไหนดี เอาซ้ายหรือขวาก่อน พอมาสุดลูกหูลูกตาเลย
ซ้าย
ไป let's go dress นะคะ นี่ shopping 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 กันดีกว่าเฮ้ยกางเกง คือผ้าดีมากเลยอ่ะ10,000เดียวเท่านั้นไป
โอ้ยเป็นแนนสุดสู้
เสื้อ ประมาณ330 บาทนะคะ
น่ารักเป็นแนนมาก
ซื้อ
อุ้ยน่ารักตัวนี้น่ารักมาก
อ๋อกระบอกซาติน
เอ้ยน่ารักพี่แนนชอบใส่แบบนี้มากเลยอะ มีทุกสีแล้วมั้ง
3 40,000 4 32 1,200แต่มันน่ารักนะ
น่ารัก
เอาจริงเสื้อผ้าคือมีทุกแบบทุกแนวเลยนะคะ หรือจะเป็นชุดชั้นในสุดเซ็กซี่ขยี้หัวใจ ก็มีเหมือนกันจ้า2,000 วอนคือ60 บาทนะคะ น้องหมี เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เป็นลายกระ
สองเท่าไหร่นะเว้ย
เฮ้ย กิฟหนีบนี้น่ารักอ่ะ หนีบแล้วแบบเป็นโบอย่างเงี้ยความฟรุ้งฟริ้งก็ต้องน้องแนนอยู่แล้วค่ะ เป่าน่ารักมากทุกคน600 บาทนะคะ มีให้เลือกหลายสีเลย ก็เดี๋ยวเอาสีเขียวดีกว่า นี่เป็นเดรส feel แบบเกาหลีเวอร์ เอาจริงทุกคนเดินจนปวดขาไปหมดแล้ว เชื่อป่ะว่าเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยอะแต่ก่อนนะแนนมาเดินตรง Express Bus Terminal นะ
ร้อนปะ
คือแบบจะต้องเต็มแขนแน่นอน แต่ตอนเนี้ย คือได้เพียงแค่3ถุงเป็นไปได้ยังไง และฉันเป็นบุคคล shopping girl แบบเก่งมากๆอะแต่ว่าแบบเสื้อผ้าแฟชั่นตอนเนี้ยมันแบบไม่ค่อยจึ้งเลยอะก็เลยตัดสินใจว่าวันเนี้ยยังไงแล้วอะต้องถลุงเงินให้มันหมด
ตาไม่สู้แสง
เราก็เลยจะมุ่งหน้ากลับไปที่ฮงแดฮงแดบ้านเฮาเท่านั้นไปช้อปปิ้งที่ฮงแดค่ะ
ทุกคนจะเรียกกูทำไม
ไปไปไป เราจะต้องช็อปช็อปอีกช็อปให้เยอะที่สุดช็อปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ แล้วก็อยากจะเมานิดนึงนะคะว่าหน้าเด้งหน้าใสมาก หน้างง หน้า glow หน้าฉ่ำนะคะ ยิ่งแบบผ่านเวลาไปเนี่ยนะ เหมือนแบบตัวกันแดดกับตัวรองพื้น คือได้แบบกลืนเข้าสู่ผิวหน้าหน้าคือออร่าสุดๆ สวยมาก พักเบรกการช้อปปิ้งนะคะ มา AC กันก่อน อิ่มแล้วนะคะเรียบร้อยเราก็ต้องเดินต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้ยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องช้อปปิ้งให้มันหนำใจนะคะทุกคน ดูหน้าดิหน้ายังเด้งอยู่เลยอะปากเปิกหลุดออกไปหมดแล้วนะ แต่หน้ายังฉ่ำอยู่เลยอะทุกคนเลิศมาก นี่ เสื้อยืดนะคะ สุดแบ๊ว1ตัวคือ300 2ตัวคือประมาณ500กว่าบาทเฮ้ยตัวนี้คือน่ารักมากเลยอะอันนี้เดทนี้ก็น่ารักกับเสื้อคลุมแบวแบวเฮ้ยชุดนี้นี่ต้องใส่แบบนี้ด้วยนะเนี่ยต้อง complete look แบบเนี้ย เออฉันว่าฉันต้องทุบลุคนี้ว่ะร้านนี้น่ารักมากคือ cute สุดๆ
ร้านนี้คือเหมือนเสื้อผ้าแบบนักร้องนำวงเกาหลีนั่นอะ
เออแนนต้องได้นะแนน
feel นั้น อ่ะ ไป
แอเลิศอ๋อ
ธรรมดามากตัวเนี้ย เฮ้ยได้ น่ารัก
แน่ ได้
feel สาวล็อก พูดดังๆดิ
34,000
1,000ป่ะ
พันนิดนิด
1,000
พันนิดนิด ฉันว่าตัวเนี้ยแหละ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัวกลับไป ก่อนที่ทุกคนจะเสียใจ หรือข้างบนมันจะมีอะไรวะ
อ่ะ ไป แล้วเขาก็จะมีชั้นบนนะคะ ร้านน่ารักมากเลยอะร้านเนี้ย
คอสตง custom แบบอลังกง
เออ
อ๋อที่เอวไม่ได้ที่
อลังการ
อ๋อเป็นเอว
คอ
เป็นเอว
อ๋อ เออเก๋นะ
อันนี้
เฮ้ยอันนี้เก๋เอาอันนี้ดีกว่า
เออน่ารักมากค่ะทุกคนอันนี้
อันนี้น่ารักอ่ะเป็นเพชร
เออ เล่นส่งเล่นใส่ แนนอะมันชอบกับกางเกงยางยืดอย่างนี้มากทุกคน
จริงๆ
มีแม่งทุกสี
ก่อนนะไม่ชอบกางเกงยางยืดเลยนะจะบอกให้
จนกระทั่ง
จนกระทั่งรู้จักว่าพอใส่แล้วมันจะเข้าเอวดีกว่าปกติเว้ยทุกคนเพราะปกติเราแบบคือแนนเป็นคนตูดใหญ่แต่เอวเล็กแต่พอถ้าเกิดมันมีเอวสมอกข้างหลังนี้ก็คือจะทำให้ชีวิตดีขึ้นมากๆ
สีเหมือนกัน
80,000คือเท่าไหร่วะ ก็คือ 2,000 กว่าบาท เอออ่ะนี่เป็นเซตซื้อ ว่าชุดนี้น่ารักนะนี่
ชุดนี้น่ารัก คิดว่าวันนี้จะหมดการช้อปปิ้งที่นี่ไปเท่าไหร่
พอไหม น่าจะจุกแต่เราแบบถูกใจไงเสื้อผ้ามันแบบวันนี้มันเตรียมมาเสียเงินไงแต่มันไม่มีที่ให้เสียมันมาเสียที่เนี่ยแหละ รวมโอย
สิริรวมเท่าไหร่
160,000ร้านนี้ค่ะก็มาตรงฮงแดได้นะคะเผื่อใครชอบแบบสไตล์เดียวกันเดี๋ยวเราไปอีกยังไม่หยุดนะ
ถูกใจเขาล่ะถูกใจแล้วถูกใจเจแล้ว ได้คู่นี้มาเท่าไหร่คะ
58,000แต่ว่า2,000 3,000ง่ายหมด
โอ้ยตายแล้วหมวกที่ชอบมาอีกแล้ว
ชอบห่วงเยมาก
เธอเอาจริงป้าหมวกเธออะเต็มมาก
เยอะมาก อันนี้น่ารักนะเนี่ย
ทุกคนใครบอกว่าหมวกใบนี้น่ารักมากคอมเมนต์มาหน่อย
ไปอะไรเงี้ยอุ้ยเอาตัวนี้ไปใส่กางเกงสีชมพูที่เพิ่งซื้อมาดีกว่า
เออได้
ได้ซื้อ ก็น่ารัก
บอกแล้วทุกคนเนี่ยมาชอบกางเกงยางยืด
ชอบจริง ทำไมไม่มาที่นี่ตั้งแต่เช้าแล้ววะทุกคนเอาอย่างนี้นะถ้าเกิดใครมาเกาหลีช่วงนี้นะแนะนำเลยฮงแดที่เดียวจบไม่ต้องมาที่อื่น หรือว่าสีนี้ดูโบราณดี น่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ
ยังไง
เขียวก็น่าใส่ม่วงก็น่าโดนคือแบบไม่ค่อยเห็นกางเกงเอวสูงขนาดเนี้ย
แล้วเป็นสีสีหรอ
แล้วเป็นสีสีอ่ะ
กี่บาทอ่ะ
300 300ประมาณ1,000 กว่าบาท
อันนี้โอเค ม่วงละกัน
เอากางเกงตัวไหนดีอ่ะสีขาวหรือว่าสีดำดีสวยทั้งสองอันเลยอ่ะทำไมชีวิตเราต้องเลือกทุบสองเลยสิคะ นี่เดินตัวเอียงเลยค่ะทุกคนนิ้วแทบหักช้อปปิ้งที่ไหนสนุกสุดคะโดะฮงแดเท่านั้นใครจะมาฮงแดนะคะช็อปตั้งแต่เช้าแต่งหน้าตั้งแต่เช้านะทุกคนแต่จะให้ดูดูดิหน้ายังเด้งยังสวยอยู่เลยนะคะวันนี้ก็คือหน้าเด้งหน้าฉ่ำ by Sistar เลยนะคะแนนก็พาทุกคนตะลุยช็อปกันแบบ sister พี่สาวน้องสาวแบบสุดๆเลยจ้าตอนนี้อยากให้โชว์เวลากี่โมงและเจลินเป็นเวลา 4 ทุ่ม 20เธอฉันแต่งหน้าตั้งแต่ 10 โมงจนเนี้ย4 ทุ่มก็คือเดินตะลุย shopping day จริงๆนะ เดี๋ยวไงฝากดูคลิปเกาหลีคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะพาไปไหนไปทำอะไรอีกนะ แล้วก็อัปเดตของช่วงนี้ก็มีแต่ของน่ารักน่ารักค่ะ ไปก่อนและบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ